โอ้มาแล้วมาแล้ว
ตัวแรกแหกหมานครับผมบักใหญ่เลยครับ
ปลาไงปลาโอบดินจ้าบอมากินข้าวปลาอาณารอๆมา โอ้
สวัสดีครับ
สุดยอดสุดยอด
มาพอกันอีกแล้วครับผมกับผมผู้บ่าวไทบ้านติ๊กติดตมครับผมมื้อนี้ตามภาษาหนองครับผมเบิ่งบรรยากาศครับหนองเลิกอีหลีครับ มาจับปลาใส่หน้าหนาว มาเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องสิเป็นแนวใดทีมงานเฮากะมาซอยกันมากหน้าหลายตาวัยรุ่นก็มาหลาย
จับจับแน่นๆจับแน่นๆจับแน่นๆ <laughs> โอ้มาแล้วมาแล้ว
ตัวแรกแหกหมานครับผมบักใหญ่เลยครับ
โอ้ปลาควายใหญ่บ่นั่น
กินอีเหมิดเฮียนบ่ได้นี่
เปิดให้ลูก
ให้เปิดไหมบอกนี่ดีแน่เจ๊บอกเปิดหยังเว้ยเราเปิดแน่เปิดแน่อยู่
อย่าหาหมองเปิดลูกไป
ว่ามันตัวใหญ่จิ
น้ำไหลมันจับบ่ได้เด้จับยาก
ปลาไง
ก็
เป็นยากวะ
เขาบ่เห็นหน้าสร้างเลยเขาเห็นนั่นเขาเห็นตะเคียงเลย
พอดีส่วนนี้โนเกตอยู่ดิ
บ่ยากดอก
นักรบย่อมมีบาดแผลครับผม
นี่หนูเราอยากอายกล่องแล้ววะ
เครื่องสูบน้ำเราน็อตขาดครับ
ปลาโอบดิน
ผ้าเหลืองใต้แอกความไอ้เหี้ย เออผมผ้าเหลืองแอกบอกเนาะอีบิว
บ่บวชบ่กินบ่บวช
อีบิวเปิดให้กูเบิ่งเนาะ
บ่กินบ่บวชเด้กินไปอยู่นำมันเลย
ขึ้นมาอีกแล้ว
นี่มาเอาตัวหนึงนี่
มีอยู่บ่
จ้าบอมากินข้าวป้าจ้าบอยกมือเนี่ยขอมือเนี่ยอาณารอๆมา โอ้สุดยอดสุดยอด
น่ากูบอกว่ามึงนะ
<laughs> สองสองนะสองอย่างน้อยโอ้ปลาคอใหญ่เด้อนี่
แต่ว่าเราหัวดีพอเราเห็นเจ้าสวนเอาวิ่งไหนแล้วก็เอาวิ่งเจ้าไปสวนแล้วนี่เราสวนตบเล่นจะเห็นบ่นั่น
มันอยู่นี่ค่ะ
เออมันบืนขึ้นไปแหม่
เป็นหยังก็ไปส่วนต้มเลน
มันไปตอนนั้น
เออ
ไอ้หามมัน
ไฟดึงขึ้นเทิงพูดให้นั่น
เขียนโม่ปะเขียนโม่
อู้ยชีวิตตัวนี้นี่มันขี่รถเดี่ยวโอเค
รถอย่าง
นี่ คือบ่ดึงซุ้งอันนี้ลงเองเนี่ย.
ทอด